สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พระเอกดังสารภาพชอบนางเอกสาวสวยตั้งแต่เด็ก จนวันนี้มาเป็นคู่ชีวิตกัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและมีโมเมนต์มุ้งมิ้งอยู่ด้วยกันบ่อยครั้งจนน่าอิจฉาสำหรับเอมี่กลิ่นประทุมและซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์บอกเลยครับว่าคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกเชียร์ให้มี baby เอมี่ก็เคยเปิดใจว่าไลฟ์สไตล์เรายังแฮปปี้กับการทำงานแฮปปี้กับการอยู่กับเพื่อนแฮปปี้กับชีวิตตอนนี้มาก แต่อนาคตก็ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจ รับรู้เรื่องราว baby จากสาวเอมี่ไปแล้ว วันนี้เรามาฟังเรื่องน่ารักน่ารักจากหนุ่มซีกันบ้างครับ ที่ล่าสุดเจ้าตัวเล่าผ่านรายการช่อง YouTube รถวิวา EP 5 ที่เผยโมเมนต์ตกหลุมรักเอมี่ว่า ผมชอบเขาตั้งแต่ยังไม่เคยเจอกันเลย เจอเขาในทีวี ผมดู MV ผมชอบคนนี้มาก ตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนอยู่เลย ครั้งแรกเจอเขาตัวเป็นๆครั้งแรกเดินที่สยามเดินมาแต่ไกล ผมแพ้ผู้หญิงใส่เสื้อกล้ามมาก และวันนั้นเขาใส่เสื้อกล้ามสีขาวแล้วเดินผ่าน เพื่อนผมก็ไปแซวในใจเราก็แบบชอบผู้หญิงคนนี้ แต่ก็คิดว่าไม่มีทางจะมาเจอกันได้ มีตอนหนึ่งเป็นพระเอกแล้ว เรื่องลูกไม้หลากสีนางเอกคือเอมี่กลิ่นประทุม ผมเก็บอาการทำเป็นลันลาสนุกสนานไป แต่ผมพูดกับพี่ทีมงานคนหนึ่งว่าผมชอบเอมี่มาก เขามีแฟนไหมอยากจีบ เขาบอกเดี๋ยวฉันไปสืบให้ พี่เขาก็โทรไปเล่าให้เอมี่ฟัง แต่เขารู้ก็ไม่แสดงอาการว่าผู้ชายคนนี้ชอบ มีวันหนึ่งเขาก็มองผมแปลกๆ แล้วถามว่าสนิทกับพี่ก้อยมากหรอ พี่ทีมงานที่เล่าให้ฟัง เรานี่ขนลุกเลย รู้สึกเขาเริ่มมีใจเพราะถ่ายหนังสือนิตยสารมีกอดกัน ตอนกอดหัวใจเต้นแรงมาก เราก็คิดว่าเขามีใจ จนสุดท้ายไปคุยกับพี่ก้อย พี่ก้อยบอกฉันจัดการให้เธอแล้วนะ ผมโทรไปถามพรุ่งนี้ถ่ายละครที่ไหน สักพักเขาบอกมีอะไรพูดมาเลย ผมก็บอกเขาว่าผมชอบมานานแล้วไม่แสดงออก เพราะไม่อยากให้ความสัมพันธ์เพื่อนหายไป แต่ถ้าไม่โอเคไม่เป็นไรเขาก็บอกได้ เขาตอบแบบชนะไปเลยอะผมว่าพี่มี่นางไม่ใช่คนสวยแต่นางเป็นคนน่ารัก และที่ผมแพ้เขาคือเขารักครอบครัว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก genie.com ขอบคุณครับ